สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะรุ่นนี้บอกเลยว่าแบบโอ๊ยใครใส่แล้วแบบสายเกาหลีมาแน่นอนค่ะ สวยมากนะคะ เป็นสไตล์แบบมินิเดรสน่ารักน่ารักค่ะ คลุมท้องนะคะ ได้ถึงคลอดเลยและที่สำคัญ ประยุกต์เปิดให้นมน้องได้จ้า รุ่นนี้ผ้าเนื้อดีนะคะ detail สวยใส่แล้วแบบว่าแฟชั่นแน่นอนค่ะ แม่ท้องแบบรุ่นเฉยๆนี่ลืมไปได้เลยนะคะ รุ่นนี้ต้องจัดนะคะคุณแม่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้าเก็บทรงสวยนะคะ คุณแม่ท่านไหนสนใจชุดนี้รีบสั่งซื้อนะ เพราะว่าตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ รุ่นนี้นอกจากจะคลุมท้องได้ถึงคลอดยังเปิดให้นมน้องได้ค่ะ งานบอกว่าเป็นผ้าซีทูนะคะ แล้วก็ปักลายดาวสีทองสวยมากปั๊มคู่พร้อมกันได้นะคะ คุณแม่แม่ท้องใส่ได้แล้วก็คุณแม่ที่กำลังให้นมน้องอยู่ก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน มีหัวซิปสองฝั่งเลยนะคะ โอ้ยรุ่นนี้ใส่สบายที่สุดเลย แม่แอนเพิ่งแบบใส่ไปเที่ยวมานะคะ รุ่นนี้ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ เป็นผ้าฝ้ายแบบคล้ายๆยีนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ยีนร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่สบายนะ รุ่นนี้นะคะ คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอดเลย ด้านหลังจะมีสายผูกหลังให้ค่ะคุณแม่ไม่บางนะแล้วก็ไม่หนาจนร้อนนะคะ รุ่นนี้นี่มีเว้าไหล่ให้ด้วยค่ะ ราคาไม่แพง คุณแม่ที่อยากได้แบบอุ๊ยเอาไว้ใส่แบบใส่ลำลองใส่เที่ยวนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ราคาเบาๆแต่รีบช็อปนะคะ เพราะว่าใกล้หมดแล้วค่ะ รุ่นนี้คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอด และที่สำคัญเปิดให้นมน้องได้ด้วยค่ะคุณแม่ตัวนี้จะเป็นซิปให้นมแนวนอนนะคะ เปิดได้ทั้งสองข้างซ้ายขวาปั๊มคู่พร้อมกันได้เลยนะคะ มีหัวซิปทั้งสองฝั่งเลยนะ ด้านหลังมีสายผูกหลังให้ค่ะสำหรับคุณแม่ท้องอ่อนๆแล้วก็คุณแม่หลังคลอดไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะใส่แล้วมันจะแบบหลวมโคร่งไหมไม่แน่นอนค่ะ ช่วงแขนมีสายผูกเอาไว้ปรับระดับให้ด้วยนะคะ ใส่ทำงานใส่ออกงานได้หมดซับในทั้งตัว รุ่นนี้นะคะมีไซส์ S มาเพิ่มค่ะสำหรับคุณแม่รอบอก สามสิบสองถึงสามสิบหก เลยนะคะ รุ่นนี้คลุมท้องได้ถึงคลอดและเปิดให้นมน้องได้ค่ะนะคะ ส่วนคุณแม่ที่อยากได้ไซส์ M ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะแม่แอนมีนะ แต่ว่าจะเป็นอีกลายหนึ่งเนาะค่ะรุ่นนี้ราคาเบาๆ คลุมท้องได้ถึงคลอดและที่สำคัญมีซิปเปิดให้นมแนวนอนค่ะนะคะ เปิดได้ทั้งสองข้างซ้ายขวาปั๊มคู่พร้อมกันได้น่ารักเนาะรุ่นนี้น่ารักแล้วก็แบบเนื้อผ้าใส่สบายไม่บางนะคะ มีสายผูกหลังให้ค่ะคุณแม่ค่ะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดอยู่สามสีด้วยกันนะคะ ที่แม่ใส่อยู่ก็จะเป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็จะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะ รุ่นนี้มีทั้งหมด สาม สี คุณแม่ชอบสีไหนสั่งซื้อสีนั้นได้เลยนะ รุ่นนี้โอ้ย น่ารักมาก คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอดเลยนะคะ และที่สำคัญกระดุมจริงประยุกต์เปิดให้นมน้องได้ค่ะ คุณแม่อาจจะสงสัยว่าโอ้ยแม่แอนกระดุมมันมีตั้งสองแถวจะเปิดไหวหรอ เปิดไหวค่ะ เพราะว่าของจริงมันมีแค่แถวเดียวนะคะ อีกแถวหนึ่งเป็นตัวแต่งเฉยๆค่ะ แต่สวยเนาะ รุ่นนี้สวยมากนะคะ ด้วยคอปกที่บอกว่าแต่งแบบลูกไม้ลายฉลุแบบนี้เนาะ แล้วก็แบบด้วย detail อุ้ยช่วงแขนนี้ มีแบบว่าแต่ง detail สวยๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ เรียบหรูดูแพงค่ะคุณแม่ ชุดนี้ราคาไม่แพงด้วยนะ
ชุดคลุมท้องแบบใหม่ค่ะ รุ่นนี้น่ารักมาก ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญใส่สบายมากๆเลย คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอดเลยนะคะ แต่งด้วยกระโปรงอัดพีซสวยๆ กระดุมจริงให้นมน้องได้นะคะ โบตรงนี้ไม่ใช้ถอดออกได้เนาะ เดี๋ยวมาดู detail ตรงช่วงคอปกก่อน โอ้ยสวยมากนะคะ รุ่นนี้ใส่สบายที่สุดเลย รีดง่ายยับยากชุดคลุมท้องแบบใหม่จ้า รุ่นนี้ใส่ทำงานได้นะคะ ใส่เที่ยวใส่ออกงานได้หมดทุกโอกาสค่ะ สวยด้วย น่ารัก pattern ดีนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอด ตัวนี้เป็นซิปให้นมแนวตั้งแบบนี้นะคะ แล้วมันจะมีที่เก็บหัวซิปเขาอยู่ เอ้ย ดีงามคุณด้วยค่ะ ใส่ ใส่แล้วสวย ใส่แล้วผอมนะคะ มีสายผูกหลังด้านหลัง
รุ่นนี้กลับมาแล้วค่ะ เป็นเซตเอี๊ยมสองชิ้นนะคะ ได้ทั้งเสื้อตัวในที่เปิดให้นมน้องได้ และเอี๊ยมตัวนอกลายดอกไม้สวยมาก น่ารักมากใส่สบายด้วยนะคะ ก็จะมีโทนสีส้มแล้วก็สีม่วงค่ะคุณแม่ รุ่นนี้ขายดีทั้งสองสีนะคะ ต้องรีบช็อปเพราะว่ารุ่นนี้โอ้โห กว่าแม่แอนจะได้มาอีกรอบนะ รอโรงงานผลิตนานมากเลยนะคะ รุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวแม่ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้สายสายสามารถปรับให้ยาวได้นะคะ แล้วก็จะมีซิปเปิดให้นมแบบนี้เนาะ เป็นซิปให้นมแนวนอนนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้านะคะ ตัวสายปรับระดับได้ให้มันสั้นกว่านี้ยาวกว่านี้ได้เลยเนาะสองสีค่ะ รักสีไหนรีบคอมเมนต์มาบอกแม่แอนได้เลยนะคะ ช้าหมดอดได้ชุดสวยนะคะ